ข้อความจากสหพันธ์กาแล็กติก การยกระดับระดับโลก โลกได้รับพลังอันศักดิ์สิทธิ์เมื่อกองกำลังของกลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียน ขยายการสั่นสะเทือน กลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียนคืออะไร กระจุกดาวลูกไก่หรือที่รู้จักกันในชื่อเจ็ดพี่น้อง หรือเมสซิเออร์ เป็นกลุ่มดาวเปิดที่อยู่ในกลุ่มดาวราศีพฤกษ์ มันเป็นหนึ่งในกระจุกดาวที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 444 ปีแสง และสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าในท้องฟ้ายามค่ำคืน กระจุกดาวประกอบด้วยดาวฤกษ์หลายร้อยดวง ซึ่งมีเพียงไม่กี่ดวงเท่านั้นที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ดวงที่สว่างที่สุดในกลุ่มดาวลูกไก่ ก่อตัวเป็นเครื่องหมายดอกจันรูปกระบวยอันโดดเด่น ซึ่งดึงดูดจินตนาการของมนุษย์มานับพันปี วัฒนธรรมโบราณทั่วโลก รวมกลุ่มดาวลูกไก่ไว้ในเทพนิยายและนิทานพื้นบ้าน โดยมีการอ้างอิงที่พบในประเพณีของชาวแอฟริกัน เอเชีย ยุโรป และชนพื้นเมืองอเมริกัน กลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียนได้รับความเคารพนับถือจากอารยธรรมโบราณมากมาย ตำนานเทพเจ้ากรีกเชื่อมโยงกลุ่มนี้กับเจ็ดพี่น้อง ซึ่งเป็นลูกสาวของแอตลาสและเปรโอเน หลังจากถูกกลุ่มดาวโอไรออน หรือกลุ่มดาวนายพรานไล่ตาม ซูสก็ทำให้พี่สาวน้องสาวเป็นอมตะ ด้วยการวางพวกเธอไว้บนท้องฟ้ายามค่ำคืน ชาวอบอริจินออสเตรเลียบางคนมองว่ากลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียนเป็นพี่น้องกัน7 คน ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในเวลาฝันหรือ Dream Time กลุ่มนี้มีความสำคัญต่อปฏิทินการเกษตร และพิธีกรรมในแอซเท็ก มายา ชนพื้นเมือง อเมริกัน จีน และวัฒนธรรมอื่นๆเช่นกัน นอกจากเทพนิยายแล้ว กลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียนยังเป็นแรงบันดาลใจให้กวี ศิลปิน และนักเขียนในเรื่องความงามอันโดดเด่นของกลุ่มดาวลูกไก่อีกด้วย ตั้งแต่ลอสไปรอน และลอร์ดเทนนิสัน ไปจนถึงการอ้างอิงถึงวัฒนธรรมป๊อปสมัยใหม่ กลุ่มดาวลูกไก่ลึกลับ ยังคงสร้างความประทับใจให้กับมนุษยชาติตลอดยุคสมัย การปรากฏของพวกเขาในท้องฟ้ายามค่ำคืน ทำให้เรานึกถึงความกว้างใหญ่ของจักรวาล และความเชื่อมโยงของเรากับดวงดาว กลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียนคือใคร กลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียนเป็นกลุ่มของ Being หรือสิ่งมีชีวิตนอกโลก ที่มีวิวัฒนาการสูงจากระบบดาวลูกไก่ ที่อยู่ในกลุ่มดาวราศีพฤกษ์ บางครั้งเรียกว่า ดาวลูกไก่ทั้งเจ็ด คือกระจุกดาวฤกษ์อายุน้อยที่ส่องสว่าง ซึ่งล้อมรอบด้วยก๊าซและฝุ่นระหว่างดวงดาว เชื่อกันว่ากลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียนเป็นพี่น้องร่วมจักรวาลของเรา เนื่องจากมนุษยชาติมีบรรพบุรุษร่วมกันกับสิ่งมีชีวิตบนท้องฟ้าเหล่านี้ ชาวกลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียนมีบทบาทสำคัญในความก้าวหน้าทางวิวัฒนาการของโลก และการพัฒนาทางจิตวิญญาณของมนุษย์มาเป็นเวลายาวนาน วัฒนธรรมโบราณและชนพื้นเมืองยกย่องดาวลูกไก่เพอาเดียนว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเข้ารหัสความรู้ทางดาราศาสตร์และจิตวิญญาณที่สำคัญเกี่ยวกับดาวลูกไก่ ให้เป็นตำนานและประเพณีของพวกเขา ชาวกลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียนยังคงติดต่อสื่อสารและชี้แนะมนุษยชาติมาจนถึงปัจจุบัน ผ่านช่องทางและผู้ติดต่อต่างๆ หลายคนเชื่อว่าชาวกลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียนเป็นชาวท้องฟ้า ที่มีชื่อเสียงหรือผู้นำทางปัญญาที่ช่วยเร่งอารยธรรมมายา นักวิชาการบางคนตั้งทฤษฎีว่าชาวกลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียนอาจเป็นเทพเจ้าของอนุนากิ ที่อธิบายไว้อย่างชัดเจนในตำราเมโสโปเตเมีย ชาวกลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียนเป็นพลังที่มีอยู่ตลอดเวลาในการชี้นำมนุษยชาติไปข้างหน้าอย่างอ่อนโยน ในขณะเดียวกันก็พยายามป้องกันไม่ให้เส้นเวลาแห่งการทำลายล้างปรากฏขึ้น พวกเขาได้รับการพัฒนาอย่างสูงในด้านจริยธรรมเช่นกัน และส่งเสริมอุดมคติ เช่น ความดี ความเห็นอกเห็นใจ ภูมิปัญญา และการอหิงสา หรือความไม่เบียดเบียนผู้อื่น ชาวดาวลูกไก่เพอาเดียนยังคงรักษาความชื่นชอบ และความสัมพันธ์อันดีต่อโลกและมนุษยชาติเป็นพิเศษ เนื่องมาจากความสัมพันธ์อันลึกซึ้งของเรา พวกเขามีการลงทุนในการเห็นมนุษยชาติ และโลกวิวัฒนาการและเจริญรุ่งเรือง ชาวกลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียน สื่อสารและเชื่อมต่อผ่านเรือแสง กระแสจิต และช่องทางทางจิตวิญญาณ เพื่อแบ่งปันความรู้ รับประกันความก้าวหน้าของมนุษย์ และเตือนมนุษยชาติถึงศักยภาพอันไม่มีที่สิ้นสุดของเรา ในฐานะสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ ที่มีประสบการณ์ทางกายภาพ การมีอยู่ของพวกเขายังคงสร้างแรงบันดาลใจให้มนุษยชาติไปถึงดวงดาวและก้าวไปสู่เส้นทางแห่งการรู้แจ้ง พลังงานกลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียน ในช่วงเวลานี้ กลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียน ได้ปล่อยความถี่การสั่นสะเทือนสูงมายังโลก ซึ่งสามารถรับรู้และส่งสัญญาณได้โดยผู้ที่เปิดกว้างทางจิตวิญญาณ พลังงานของพวกมันสั่นสะเทือนในระดับที่ละเอียดมาก ซึ่งสะท้อนกับจักระที่สูงกว่า โดยเฉพาะจักระตาที่3และจักระมงกุฎ พลังงานเพอาเดียนมีคุณสมบัติอีเทอริกที่เบาและผ่อนคลาย ผู้ที่เกี่ยวข้องกับมันอธิบายว่ามันเป็นคลื่นอันอ่อนโยนที่สัมผัสออร่าอย่างนุ่มนวล มันมีผลสงบเงียบและมีศูนย์กลางอยู่ที่ร่างกายและจิตใจ ที่สามารถนำเราไปสู่การตระหนักรู้ในปัจจุบัน ในระดับเซลล์ รหัสแสงเพอาเดียน และการกระตุ้นการทำงานของแสงเพอาเดียน ทำหน้าที่เจาะทะลุความหนาแน่น และความเมื่อยล้า การส่งผ่านแรงสั่นสะเทือนสูงทำงานเพื่อเคลียร์ จัดตำแหน่ง และกระตุ้นจักระ เพื่อศูนย์และศูนย์พลังงานทั้งหมดของร่างกาย สิ่งนี้มีผลในการทำให้บริสุทธิ์ ซึ่งช่วยให้สภาวะจิตสำนึก และของประทานฝ่ายวิญญาณที่ขยายออกไปไหลผ่านได้อย่างอิสระมากขึ้น ความถี่อันเป็นเอกลักษณ์ของพลังงานของกลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียน ประกอบด้วยพิมพ์เขียวทางจิตวิญญาณสำหรับสันติภาพ ความเห็นอกเห็นใจ และความยินดี และการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ด้วยการปรับให้เข้ากับความถี่ในการรักษา เราจึงสามารถเข้าถึงแหล่งพลังงาน แห่งพลังชีวิต และภูมิปัญญา การสั่นสะเทือนระดับสูงจากความเป็นจริงในมิติที่สูงกว่า สิ่งนี้ทำหน้าที่เร่งการเดินทางเชิงวิวัฒนาการของจิตวิญญาณของเรา เพื่อรับใช้ทุกคน ผ่านการทำสมาธิ ช่องทางเชื่อมต่อ และการมีส่วนร่วมในรูปแบบอื่นๆ ชาวดาวลูกไก่เพอาเดียนได้ส่งแสงแห่งการรักษาทางกาแล็กซี่ เพื่อสร้างจิตสำนึกของมนุษยชาติ ความตั้งใจอันมีเมตตาของพวกเขา ช่วยให้เราเชื่อมต่อกับธรรมชาติหลายมิติที่แท้จริงของเราอีกครั้ง ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดของแสง เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาฮู ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก แปลโดยบูสเดย์ อันโดย One freedom life ขอบคุณค่ะ